มาแล้วมาแล้ว คลิปที่ทุกคนลอยคอ
รอคอย วันนี้ถือว่าเป็นคลิปพลีชีพไปเลยแล้วกัน
โอ้ โอเค
พลีชีพพลีกาย
ทุ่มทุนสร้าง
ทุ่มทุนทุ่มทุนก็แปลว่า อันนี้คือเวอร์ชันที่หนึ่ง
นี่คือหน้าสองทั้งหมดของพราวนะคะ
เริ่มวิวัฒนาการนะครับ จากคนไม่มีดั้งเริ่ม transform มาเป็นมีดั้งแล้ว
หลังจากผ่าตัดทันทีพี่ว่าน่ากลัวไหม
ไม่เพราะพี่ก็ไม่ค่อยได้เห็นคนทำจมูกนะแต่ว่าถ้าความรู้สึกของพี่ถ้าคนทำผ่าตัดเพิ่งใหม่เสร็จๆเนี่ยมันควรจะต้องแบบบานเป็นแบบอวตารอะแต่นี่ดูแบบธรรมชาติแค่บวมๆนิดหน่อยเองเราจะได้มารู้นะครับว่า พราวฟ้าทำจมูกที่ไหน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 
ทัน
หลังจากที่มีคนสอบถามนะครับคุณพราวฟ้ามาเยอะแยะมากมายทั้งใน IG TikTok Facebook ทุกๆช่องทางที่ติดต่อคุณพราวฟ้าได้เป็นเวลาเกือบปีกว่าๆแล้ว ว่า พราวฟ้าทำจมูกที่ไหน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  เราจะได้มารู้นะครับว่าคุณพราวฟ้านั้นทำจมูกที่ไหนยังไงเมื่อไหร่
คุณหมอคนไหนเป็นคนทำให้นะครับแล้วก็ใช้วิธีการยังไงในการทำ
ทุกรายละเอียดวันนี้เฉลยหมดเลย
ใช่ค่ะยังไงดีบอกเลยไหม
อย่าเพิ่งสิใจเย็นค่อยๆเริ่มแบบที่มาที่ไปก่อน
ทำไมถึงไปแก้จมูกอันนี้ต้องบอกก่อนว่าพาวแก้เป็นครั้งที่สองนะคะ
อุ้ยบางคนแก้3รอบ4รอบ5รอบนะแต่ครั้งนี้
ไม่จบไง
happy ไหม
happy มาก
ครั้งนี้ happy แล้ว
ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าจะไปแก้แต่ว่าวันนั้นพอดีแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็กลับมาพร้อมน้องสาวของพาวนะคะน้องมุกใหม่นะคะ
นั่นคือช่วงโควิดรอบแรก
ใช่ประมาณเดือนเมษา
ไปเขาใหญ่ได้วันเดียวจริงๆจะอยู่3วันแต่ว่าเขาล็อกดาวน์เขาปิดโรงแรม
ใช่ ล็อกดาวน์เขาไล่กลับบ้าน
แล้วบอกกลับบ้านเลยครับเชิญกลับครับอ่ะก็กลับพอกลับมาเสร็จก็เลยระหว่างทางขากลับบ้านน้องมุกก็เลยบอกว่าเอ้ยไปแวะหาคุณหมอกันหน่อย
ใช่ว่าแบบเออต้องแก้ไหมหรือยังไงไหมเพราะตอนนั้นเหมือนแบบน้องเขาอยากให้จมูกแบบดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรเงี้ยบอกให้หมอดูจมูกพาวด้วยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าได้ยินมาว่าคุณหมอเขาจะช่วยดูในเรื่องของโง่เฮงด้วย
อ๋อนอกจากที่จะทำจมูกเดี๋ยวดูสภาพโหงวเฮ้งของเราว่าอันไหนควรปรับ
สภาพใช้คำว่าสภาพ
ควรปรับควรแก้ควรเติมยังไงถึงจะเฮงถึงจะปัง
ใช่ เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงคิดอยากแก้นะคะ
ครับคือเดิมทีเนี่ยครั้งแรกทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่
มหาลัยปีหนึ่ง
ประมาณ 9-10 ปีที่แล้ว
ใช่
ตอนแรกที่ทำออกมาเลยชอบหรือเปล่าตอนแรก
ชอบทุกคนก็บอกว่าเอ้ยสวย
อ่า
ดูธรรมชาติขึ้นกล้องดีนะเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยที่ทุกคนเห็นพาวในละครหรือว่าผลงานต่างๆอ่ะ
อ่า
ก็คือจมูกเก่าหมดเลยนะไม่มีจมูกใหม่จมูกใหม่จะเริ่มถ่ายตอนเรื่องแบบเรื่องอะไรมีอาชีพก็จมูกเก่าน้องนางก็ยังจมูกเก่ากงกรรมก็จมูกเก่า
มีอาชีพ นั่น คือใช้จมูกนี้มา10 ปีก็ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไร
จริงๆก็รู้สึกว่ามันเบี้ยว ช่างแต่งหน้าเขาจะรู้เขาเห็นแบบคนเยอะๆเขาก็จะเห็นแล้วเฮ้ยจมูกเอียงนิดนึงนะน้องพาวเขาทักมาโดยตลอดแต่นี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องแก้
เขาทักมาแล้วทัก อืม ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรก็ไม่ได้แบบมีคนมาทักทายจนแบบดูแล้วมันน่าเกลียด
ไม่ได้แบบเบี้ยวน่าเกลียดต้องไปแก้เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดูแปลก
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า วันนี้ถือว่าเป็นคลิปพลีชีพไปเลยแล้วกัน
โอ้ โอเค
พลีชีพพลีกาย
ทุ่มทุนสร้าง
ทุ่มทุนก็แปลว่าอันนี้คือเวอร์ชันที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
และเวอร์ชันที่สอง
เวอร์ชันที่2เริ่มเข้าสู่วงการดั้งแรกต้องมา
วงการนี่หมายความว่าเริ่มเล่นละครแล้ว
เริ่มเล่นละครเริ่มมีงานถ่ายโฆษณาถ่าย นั่นคือหน้า2ทั้งหมดของพราวนะคะ ถ้าลูกในท้องของหนูไม่ใช่ลูกเฮียซีหนูขอให้หนูตาย แต่ถ้าลูกในท้องเป็นลูกของไอซีหนูก็ขอให้มันตายภายใน3 วัน 7 วันเหมือนกัน
เริ่มวิวัฒนาการนะครับจากคนไม่มีดั้งเริ่ม transform มาเป็นมีดั้งแล้ว
เราอยู่กับจมูกเนี่ยมาเป็น10 ปีได้ยังไงคือคุณหมอถ่ายรูปออกมามันเห็นได้ชัดมากเฮ้ยมันเบี้ยวขนาดนี้เลยเหรอ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกระเป๋าตังค์เริ่มสั่นแล้ว
เริ่มสั่นแล้วค่ะทุกคน
เริ่มสั่น เริ่มสั่นแบบว่าเหมือนกับ
พร้อมบินแล้ว ตังพร้อมบินจากกระเป๋าแล้ว
อ่า
คุณหมอก็เลยทักบอกว่าเนี่ยถ้าทำไปนะมันจะ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
แล้วด้วยความที่ชื่อเสียงของคุณหมอต้องบอกก่อนว่าเท่าที่ไปเช็คมาดูจาก portfolio ดูจากโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยคุณหมอนี่คือเป็นเรียกว่าตัวท็อปของประเทศ
ใช่ ก่อนหน้านี้อ่ะไม่ได้ไปปรึกษาหมอท่านอื่นเลยด้วยซ้ำ
อืมอืม
ก็คือพาวคิดว่า หมอที่น้องสาวเลือกน่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุด
เพราะต้องบอกน้องมุกเขาเป็นคนละเอียดเป็นคนที่แบบโอ้โหเลือกแบบว่าแต่ละอย่างในชีวิตเขาเนี่ย
ละเอียดมาก พิถีพิถันมาก
เขาเลือกแบบเลือกสุดจริงๆอ่ะถ้าไม่สุดคือไม่เอา
ใช่แต่ว่า ชีวิตเขาก็เปลี่ยนจริงๆหลังจากที่ทำดั้งอันนี้ทำแพงกว่าพาวทำหนึ่งรอบกับคุณหมอ
อ่าอ่า อืม
เนี่ยแหละ แล้วยังแบบรู้สึกว่าเอ้ยอยากสวยกว่านี้อีกอยากธรรมชาติกว่านี้ไปแก้รอบสองมาเจอพราววันรุ่งขึ้นอ่ะเฮ้ยทำไมหน้าแบบมันดูมีมิติมีความน่ารักมีความเด็กมากขึ้นแต่ว่าไม่เขียวไม่ม่วงไม่แดงไม่ช้ำไม่เขียวไม่ม่วงไม่แดงไม่ช้ำใดๆผ่านศึกมาไม่ได้ดูผ่านศึกมาเลยอ่ะ
อ่า ดู ดูไม่ได้แบบว่าดูไม่ได้แบบว่า บางคนที่แบบทำจมูกมาเนี่ยคือหน้าบวมแบบ
เป็นอวตารเลยอ่ะอย่างพราวแบบที่ทำรอบแรกก็คือบวมมากบวมแบบ
อ่าอย่างนั้นน่ะ วันที่ไป consult คุณหมอวันนั้นเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนในการตัดสินใจว่าจะทำแล้ว
อาทิตย์เดียว
ไม่ถึงอาทิตย์จะถึงอาทิตย์ได้ยังไง
อาทิตย์เดียว
วันเดียววันเดียววันเดียว คุยประมาณเกือบ2 ชั่วโมงกับคุณหมอเสร็จแล้วก็ขากลับก็นั่งมาในรถก็ถามปรึกษาผมผมบอกว่าโควิดพอดีถ้าจะทำก็ต้องทำช่วงนี้เราก็เผื่อไว้ว่าถ้าเกิดทำมาแล้วมันเกิดต้องพักหน้านานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องใช้หน้าทำมาหากินถ้าจะทำก็คือต้องทำตอนนี้แหละเขาก็โทรหาคุณหมอ คุณหมอคะพูดคำเดียวสั้นๆลดให้หนูอีกหน่อยได้ไหมคะ
สงสารหนูเถอะนะคะหนูแบบเป็นเด็กตาดำๆรายได้ก็ไม่ค่อยเยอะเพราะตอนนั้นโควิดรอบแรกก็แบบทุกอย่างปิดรายได้ก็หดหาย
โอยหาความรักความเมตตา
คุณหมอที่ทำจมูกให้พราวล่าสุดเนี่ย คือคุณหมอ
คุณหมอ
คุณหมอ
คุณหมอ สมศักดิ์คุณจักรค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวพราวจะทำการเปิดคลิปตอนที่ไปหาคุณหมอหลังจากทำมา1 ปีให้ทุกคนดูแล้วก็พร้อมพี่โบ๊ทด้วยจะดูว่าพี่โบ๊ทรู้สึกยังไงนะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาจมูกที่เห็นได้ชัดของพราว ที่มาแก้นะ
ค่ะ
ปัญหาใหญ่คือเรื่องจมูกเอียงนะนี่คือซิลิโคนมันเอียงเอียงขวา
ของพี่เอียงอะไร
แล้วก็โยก
จมูกเหรอหรือว่าอะไร
คือใส่ผิดชั้นใส่ไว้ใต้ผิวหนังมาเลยปัดไปปัดมาได้ เนี่ยแล้วก็รูจมูกบานไปหน่อยมันเอียงชัดๆ
จมูกบานด้วยเหรอ
แล้วก็ถ้าดูข้างด้านข้างเนี่ย เห็นว่ามันสั้นไม่สวย
ค่ะ
มันสิ่งเราต้องทำก็คือเพิ่มความยาวแก้เอียงนะครับ เราใช้ซิลิโคนนะอย่างเดียวเท่านั้น นะเพียงพอแล้วเพราะว่า ไม่จำเป็นต้องไปทำโดยการ open ตอนนี้ คนนิยมนะหรือว่าเข้าใจว่า ทำ open แล้วเนี่ยมันจะดีกว่าทำ close นะใช้วัสดุอื่นเช่นกระดูกหูกระดูกซี่โครงเนื้อเยื่อเทียมอะไรก็แล้วแต่ ผมบอกฟันธงตรงนี้ว่าเป็นการเข้าใจผิด นะจมูกเนี่ยใช้ซิลิโคนอย่างเดียวพอแล้วทุกอย่างไม่ว่าใช้วัสดุอะไรมีปัญหาได้หมดแต่ถ้าเป็นซิลิโคน แก้ไขได้ง่ายปัญหาของมันก็คือ เหลาซิลิโคนไม่เป็น ทำให้มีปัญหา ทะลุหรือบางการที่เราเห็นเอียงนะของซิลิโคนไม่ใช่เพราะโครงคนไข้เอียงแต่เป็นการวางซิลิโคนเอียง การแก้ไข ถ้าไปเข้าใจว่าโครงจมูกเอียงเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าใจว่า การเอียงของซิลิโคนนั่นคือการวางเอียงเราจะแก้ได้
ก็คือหมอคนที่ทำให้เราอะวางเอียง
ถูกต้อง
ค่ะ
นะมันถ้าเรารู้แล้วว่าคือการวางเอียงเราก็ต้องแก้หาทางแก้ให้มันตรงไม่ใช่ไปโทษโครงจมูกเขาเอียงจะไปแก้โครงจมูกให้มาตรงกับซิลิโคนที่มันเอียงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะแล้วก็ขอเตือนอย่างนึงว่าการทำ open ที่ทำกันอย่างแพร่หลายทั่วไปทุกวันนี้สร้างปัญหามากมายเยอะแยะ แก้ก็ยาก แก้แล้วก็ทะลุนะเน่าก็เยอะทุกวันนี้แก้ open ไม่หวาดไม่ไหวแล้วก็ต้องถอดทุกอย่างที่ทำ open ทั้งกระดูกอ่อนซี่โครงกระดูกหูอะไรทุกอย่างแล้วก็ใส่แต่ซิลิโคน
ก็คือคุณหมอแนะนำให้ทำเป็นซิลิโคนดีที่สุด
ใช่ถูกต้องศึกษาให้ดีว่า ใช้ซิลิโคนยังไงแล้วปัญหาน้อย
ค่ะ
ทุกอย่างมีปัญหาหมด
เพราะในเคสพาวก็ใส่เป็นซิลิโคนแล้วก็ ไม่ได้ผ่าเป็น open
มันจึงแก้ง่ายแล้วก็ แผลก็น้อย แล้วเข้าที่เข้าทางเร็วซี่โครงแก้ยากมาก ถ้าใช้กระดูกอ่อนร่วมก็ยิ่งยากครับอีกถ้าเป็นซิลิโคนเนี่ยเราให้เป็นรูปร่างอะไรก็ได้ สามารถบิดนะบิดไปบิดมาได้หรือว่าดันได้เหมือนหมูก็ได้ แต่ถ้าเป็นกระดูกซี่โครงไม่มีทางได้ถ้าเป็นกระดูก อ่อนใส่ปลายจมูกคนมักจะคิดว่าทำให้จมูกยาวขึ้นอันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดที่ร้ายแรงมาก จมูกจะเสียจะสั้นนะจากการใช้กระดูกหูมาใส่ปลายเสมอถ้าต้องการจมูกที่ยาวขึ้นต้องเหลาซิลิโคนใส่ขอให้เป็นเกร็ดความรู้เอาไว้นะครับถ้าใครมีปัญหา มาปรึกษาได้ทำหรือไม่ทำไม่เป็นไรไม่ว่า
<laughs> มีส่วนลดให้ไหมคะสำหรับคนที่ดูช่องหนูอยู่
ก็ยินดียินดีสำหรับเราเป็นคนที่น่ารักนะก็โอเคได้
นะครับตอนนี้กลายเป็นว่า expert เรื่องการทำจมูกแล้ว พี่น้องพ้องเพื่อนใครอยากทำจมูกก็จะปรึกษาพราวแล้วว่าพราวทำที่ไหนอะไรยังไง
ก็คือในเคสของพราวอย่างที่บอกคือมันเอียงก็ปรับแก้ให้มันตรงแล้วก็คือปลายจมูกยาวขึ้นเป็น slope ให้มันรับกับหน้าผากแล้วก็คางค่ะ
แล้วความรู้สึกอะตั้งแต่ทำมาถึงตอนนี้ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วนะ
ปีกว่าทำตอนวันที่10
ปีเศษ
เมษาเริ่มเข้าที่มันแห้งสนิท
คุณหมอว่าจริงๆต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะแบบ 100%
3 ปี
3 ปีทำมาปีเศษชีวิตดีขึ้นอย่างที่คุณหมอบอกไหม
ชีวิตดีขึ้นไหมหรอ มันก็ยังไม่ได้แบบว้าวเปลี่ยนแปลงแบบโอ้ รวยร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าแค่รู้สึกว่า happy กับหน้า
มีความมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจมากขึ้นถ่ายรูปมุมไหนก็สวย
ไม่
ต้องแบบว่าพยายามหามุมยากอะไรเงี้ย
ปกติก่อนหน้านี้ต้องหามุมตัวเอง
หามุมตัวเองเวลาถ่ายละครก็เอ้ยจะหันด้านขวาตลอดเพราะรู้สึกว่าด้านขวาเราสวยแต่ตอนนี้ก็คือด้านไหนก็ได้ก็ กลายเป็นว่า
มั่นใจด้วย
กลายเป็นว่าโฟกัสกับบทละครแล้วก็คู่แสดงมากขึ้นยังไงก็ได้ค่ะกล้องมุมเสยมุมเงยมุมเสยได้หมดค่ะอย่างเงี้ย ไงกับคนทำงานใดๆแล้วก็มีแฟนที่น่ารักแบบนี้
แน่นอนนี่เป็นเรื่องที่ต้องภูมิใจเยอะๆนะครับนี่คือของขวัญที่ได้มาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ต้องภาคภูมิใจถูกไหม
ช่วยออกค่าดั้งนะคะช่วยออกค่าดั้งนะคะมีส่วนเกี่ยวข้องในดั้งอันนี้
แล้วก็นั่นแหละเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ที่แฟนต้อง support เพราะว่าได้มองทุกวันมากที่สุดกว่าเพื่อนต้องช่วยจ่าย พี่คิดเห็นยังไงกับคนที่ศัลยกรรม
ไม่พี่ว่าเป็นเรื่องปกติยุคนี้พศนี้ไม่เป็นเรื่องที่ธรรมดาแล้วสำหรับคนที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากให้ตัวเองสวยขึ้นดูดีขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยต้องปิดเป็นความลับว่าศัลยกรรมนี่ห้ามไปบอกใครนะ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ต้องสวย
ยิ่งเป็นดาราโอ้โหกินน้ำแล้วสวยมั้งตื่นมา
คือมันเป็นเรื่องที่มันไม่ถึงจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติตรงไหนเลยคนเรามันก็อยากสวยขึ้นอยากดูดีขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา ผู้ชายก็ทำสมัยนี้แต่พี่ไม่ได้ทำนะพี่ไม่ได้ทำนะพี่อย่างมาก
อยากทำเหมือนกันแต่หมอไม่อนุญาต
หมอบอกดีแล้วโงเห้งดีแล้วอย่าไปเปลี่ยนอะไรเลยแต่จมูกพี่สวยอยู่แล้วเพราะจมูกพี่เนี่ยคุณแม่ให้มานี่ของจริงนะครับของจริงนะครับไม่ต้องไปทำแล้วใครไม่ศัลยกรรมบ้างวะยุคนี้พี่เห็น
ไม่ต้องมาถามนะคนที่แอนตี้ศัลยกรรม ไม่ต้องมาถามไม่ต้องสวย
Get over here
คือมันไม่ได้ตื่นมาแล้วสวยไงมันก็มีช่วงอายุมันก็แก่ขึ้นมันก็ต้องทำอะไรที่มันถูกกับรูปร่างหน้าตาของเรา
สรุปนะพี่สรุปแบบง่ายๆเลยถ้าคุณมีตังค์แล้วคุณไม่ได้ไปเดือดร้อนใครคุณไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินมาคุณอยากทำให้ตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้นก็ทำไปเถอะไม่ได้เป็นปัญหาภาระของสังคม
ใช่
ถูกไหมครับแค่นั้นเอง
โอ้สุดปังอ่ะรักแฟนอ่ะโอ้
แต่ก็พอแล้วอย่าทำเยอะ
มันไม่มีที่ให้ทำแล้วค่ะ คนที่ถามพราวมา
อันนี้กล่องอะไรเนี่ยกล่อง
ของ
พี่เห็นวางอยู่หน้าพี่นานแล้ว
มันเป็นคอลลาเจนทุกคนมันเป็นคอลลาเจนที่พราวกินทุกวันตื่นมาก็ต้องกิน1ซองเพื่อผิวที่สวยงามและเต่งตึงของเรานะคะไม่มีน้ำตาลไม่อ้วน พีโอนี่ขึ้นไลน์ค่ะ <laughs> ไลน์ add ค่ะ add สวยไปวันๆนี่คือสินค้าที่พราวเลือกแล้วว่าดีสามารถสั่งได้นะคะกล่องละ690 บาทเท่านั้น
แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับทำให้จมูกโด่งขึ้นนะครับ อันนี้ทำให้ผิวสวย
ไลน์ไปถามคุณหมอว่าหมอคะคือคนถามมาเยอะมากเลยค่ะว่าจมูกที่ทำเนี่ยทรงอะไรคุณหมอก็เลยบอกว่า ทรงมนุษย์ทรงมนุษย์ค่ะ พาวไม่ได้ไปบอกคุณหมอว่าพาวอยากได้ทรงอะไรก็คือให้คุณหมอดีไซน์ว่าอะไรเหมาะกับ
ไม่ได้มี reference แปลว่าต้องหน้าเหมือนคนนั้นหน้าเหมือนคนนี้ ไม่ได้หมายความว่าทรงนี้จะมาเหมาะกับทุกๆคนถูกไหม มันก็คือทรงนี้สำหรับคนนี้ทรงนี้ก็จะเหมาะอีกแบบสำหรับอีกคนนึงอะไรแบบนี้นะครับ
ใช้คำว่าวัสดุอะไรในการทำจมูกก็คือเป็นซิลิโคนนะคะไม่มีอย่างอื่นผสมไม่มีกระดูกหนังหูหรือกระดูกซี่โครง
คือเขาจะไม่ทำไปก่อนนะไปนั่งดูที่หน้างานเลยแล้วก็ต่อไปอันไหนไม่โอเคขยับขยับจนแบบเข้าที่จริงๆอ่ะ
ใส่ไป2รอบนะแต่ว่ารอบแรกก็คือรู้สึกมันยาวไปแล้วก็ดึงออกมาเหลาใหม่แล้วใส่เข้าไปใหม่ให้มันเข้า
จนกว่าจะ happy และดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง
ไม่จนกว่าหมอจะ happy
อ๋อ happy
ราคาตอนแรกที่คุณหมอคิดมาก็คือ
เอาเป็นว่าอย่าพูดราคาเลยเอาเป็นว่าพูดแล้วมันจะขนลุกอ่ะเอาเป็นว่าวีออสคันหนึ่งแล้วกันแจ๊ส
บอกเขาไปเลยเป็นอะไรอ่ะ
บอกเหรอ
ทำไมอ่ะ500,000 บาท 500,000 บาท 500,000 บาท
500,000 บาทเบาๆ
ทุกคนแต่มันปังจริงๆมันสวยไงตอนนี้โควิดทุกคนไปอ้อนหมอได้หมอคะอาจจะลดให้เริ่มต้นที่200,000มั้ง เดี๋ยวพาจะให้ดูรูปหูพีชีพมากตั้งแต่วันแรกจนถึง1อาทิตย์ที่ทำเปลี่ยนไปยังไงบ้างมีความเขียวช้ำประมาณไหนนะคะต้องบอกก่อนว่าตอนที่พาไปปรึกษาคุณหมอก็คือไปที่คลินิกตรงรัชดานะคะทุกคนแต่ว่าตอนที่ผ่าตัด เราไปผ่าตัดกันที่โรงพยาบาล เกษมราษฎร์ประชาชื่น
ซึ่งชัวร์นะเพราะว่าต้องมีหมอวางยาหมออะไรที่แบ่งหน้าที่กันชัดเจน
เพราะว่าพอไปถึงเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมาวัด ระดับหน้าใดๆนะคะแล้วก็เข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วพาจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือว่าพาทำตา2ชั้น1ข้างอันนี้คือข้างที่ไม่ได้ทำอันนี้คือข้างที่ทำนะคะก็คือเขาทำตาก่อนเสร็จแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บวางยาสลบสูดดมควันแป๊บนึงก็หลับไปไม่มีความรู้สึกเจ็บ
ไม่รู้สึกเลย
ไม่เลยสักนิด
ตื่นมาก็ไม่รู้สึกอ่ะ
ตื่นมาเมายาสลบ
เมาแล้วกินข้าวอะไรได้ไหมหรือกินไม่ได้
กินไม่ได้เลยอ้วกหมดเลย
อ้วกหมดเลย
เหม็นทุกอย่างอาหารเหม็น
แพ้ยาสลบอ่ะ
ไม่รู้เรียกว่าแพ้ไหมแต่มันเหม็นทุกอย่างเลยอาหาร
อาจจะเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบเพิ่งฟื้นขึ้นมา
เพิ่งฟื้นแต่ว่าตอนที่ทำหน้าอกอ่ะไม่แพ้ไม่เหม็นทานอาหารได้ปกติแต่ทำจมูกก็คือทานข้าวไม่ได้1วันผอมเลย นะคะอ่ะให้พี่ดู หลังจากผ่าตัดทันทีพี่ว่าน่ากลัวไหม
ไม่เพราะจริงๆถ้าเกิดในความรู้สึกของพี่พี่ก็ไม่ค่อยได้เห็นคนทำจมูกนะแต่ว่าถ้าความรู้สึกของพี่ถ้าคนทำผ่าตัดเพิ่งใหม่เสร็จเนี่ยมันควรจะต้องแบบบานเป็นแบบอวตารอะแต่นี่ดูแบบธรรมชาติแค่บวมๆนิดหน่อยเอง
บวมตรงช่วงดั้ง
ช้ำๆนิดหน่อย
แล้วก็มีแบบรอยเย็บ ในรูจมูกนิดนึง
อ่ะนี่คือวันที่หนึ่ง
นี่คือวันที่หนึ่งวันที่สอง
วันที่สองก็บวมขึ้นแก้มเริ่มบวมขึ้นมีเขียวๆตรงโหนกแก้ม
แถวๆนี้ระหว่างคิ้วกับใต้ตา
ใต้ตาใช่
ไม่ใช่โหนกแก้มโหนกแก้มอยู่ตรงนี้ อันนี้นะคะมีคุณแม่มาเฝ้านะคะเพราะว่าแฟนไม่ว่างหรือทำอะไรอยู่ไม่รู้
ผ่านไปวันที่2
แหมนี่ผ่านเลย นี่ให้ดูก่อนว่าจมูกเราอะตรงแล้ว
ตรงแล้วตรงแล้วคือเทียบได้จากรูป before ที่มันเอียงขวาจริงๆอย่างที่หมอบอกตอนนี้คือมันตรงเลยการความรู้สึกของพี่นะถ้าเกิดสมมติว่าพี่มองหน้าเขาทุกวันอย่างเงี้ยพี่จะรู้สึกว่าหน้าเขาเปลี่ยนหน้าแบบหน้าคมขึ้นไม่บานแรกหน้าจะบานๆไง เป็นเด็กแบบแก้มเยอะๆหน้าบานๆอย่างเงี้ยตอนนี้เขากลายเป็นหน้าเรียวและคมขึ้น
ก็คือสวยขึ้นใช่ไหม
ก็ชื่นชมมันนี่คือชื่นชม
ก็ชมสิว่าสวยขึ้น
ดูดีขึ้น
ตอนกลับมาบ้าน
โอเคแล้วนะ
ตอนกลับมาบ้านวันที่2
เริ่มโอเคนะหมายถึงว่า
หน้าตาจะเป็นยังไง
ใช่ใช่เริ่มเห็นโครงที่มันชัดเจนไงแต่ก็อาการบวมมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
บวมก็คือไม่คือห้ามเอาน้ำโดนแผลอะไรเงี้ยวันที่4
อันนี้คือสวยแล้ว
เริ่มไม่บวมแล้วเลยอ่ะเริ่มความบวมคือลดลงเลยอ่ะ
แล้วเขียวเขียวคือเขียวน้อยลงแล้ว
เราทายาก็คือรีพาริลเจลสีหลอดสีเขียวนะคะคุณหมอบอกให้ทาอันนั้นแล้วก็ประคบเย็น
จ้ะ
เป็นเวลา7วันมันจะได้ลดบวมแล้วก็กินยาลดบวมแล้วก็ยาแก้อักเสบวันที่6ก็คือตรงนี้เริ่มยุบแล้วแล้วก็มีเขียวใต้ตาให้นิดเดียวเริ่มเปลี่ยนดูเป็นฝรั่งอ่ะนี่คือวันที่7
อันนี้คือ
วันที่7
แต่งหน้าป่ะ
อาจจะปัดแก้มนิดนึงคืองงมากตื่นมาก็เอ้ารอยเขียวหาย ความบวมลดน้อยลงมากเดี๋ยวให้ดูวิดีโอนะคะที่พาวลงไปใน TikTok
นี่คือเขาภูมิใจจมูกเขานะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปหลังจากคนซับ 10,000 คนใน YouTube ใช่ไหมแต่มันไม่สำเร็จสักทีทุกคนก็เลยอันนี้ก็คือฉลองให้ตัวเองแล้วกันถือว่า YouTube เราไม่ประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวก็โอเคเดี๋ยวก็มาตอนนี้คนว่างอยู่บ้านเยอะเดี๋ยวก็ดูตอนนี้แหละขยันทำหน่อยจริงๆเนี่ยเรื่องทำขยันทำนะไอ้คนตัดเนี่ยแหละมันเป็นปัญหา
ขึ้นรูปคนตัดด้วยค่ะ ทุกคนต้องไปทวงคลิปจากคนนี้นะคะเพราะว่าเราทำคลิปไปเยอะมากแต่เราไม่ได้รับ
ทำจน ขี้เกียจทำแล้ว พอทำแล้วมันตัดไม่เสร็จสักที ทำมาด้วยราคา 500,000 บาทเนี่ยคิดว่าจมูกนี้คุ้มหรือไม่คุ้ม
ทุกคนดูดิ
เกลียดท่ามากเลยอ่ะเวลาแบบทำอย่างเงี้ย
ให้ดูนี่มุมสวยมุมสวย
ตอบเถอะคุ้มหรือไม่คุ้ม
ไม่เราต้องให้เขาดูก่อนเพื่อเขาจะใช้หน้าเราเป็น reference ในการทำดั้ง
สรุปคือ
คุ้มมาก ถ้ามีตังก็ทำเถอะ มันสวยทุกตรงอะตอนตื่นมาก็สวย คือ the best version ที่สุด
ก็คิดว่าเงินที่เสียไปตอนนั้นก็คือกลับมาด้วยความคุ้มค่า
คุ้มค่า
ความสุขทางใจ
ตอนนี้ทำงานก็คือคุ้มค่าทำแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือพี่ปั้นมาด้วยมือของพี่ทั้งนั้น ทั้ง TikTok แล้วก็ทั้งจมูกนี้นะครับพี่สนับสนุนทุกอย่างถ้าไม่มีพี่ในวันนั้น ก็ไม่มีหนูที่จมูกสวยๆในวันนี้ กราบที่อกพี่
มาขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน
กราบ จะเป็นดาวติ๊กไม่ได้ถ้าไม่มีพี่เพราะพี่เป็นคนบอกว่าให้หนูทำ TikTok ตอนแรกบอกอี TikTok อ่ะ TikTok ตอนนี้ TikTok ทั้งวันทั้งคืนเพราะพี่
มันอัดอั้นตันใจแหละมั้งเนี่ย
เพราะพี่อ่ะเชิญค่ะมามีวันนี้เพราะพี่ให้
จะยอมทำแค่คลิปนี้แหละคลิปหน้าพี่ก็ประกาศตัดจ้ะ
กรา บอกค่ะ นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ ทุกๆคนที่ถามเรื่องจมูกมาวันนี้ก็มีคำตอบให้ทุกคนแล้วนะครับ1 ปีเต็มๆกับการรอคอยคลิปนี้วันนี้ถ้า เกิดใน YouTube คนดูยังไม่เยอะอีก ปิดช่องแม่งเลย <laughs> ปิดช่องแม่งเลยพลีกายพลีชีพขนาดนี้แล้ว ยังจะใจร้ายขนาดนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอให้ใน YouTube เนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปเยอะหน่อยมันจะได้มีกำลังใจ
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปบังคับเขาหรอกเดี๋ยวเขาอยากดูเขาก็มาดูเอง
ไม่ได้บังคับ ไม่ใช่บังคับก็กดให้เป็นกำลังใจกดมันไม่ได้เสียตังค์เนี่ยใช่ไหมแค่กดปลายนิ้วกดกิ๊กเดียวเนี่ยเขาก็ได้กำลังใจแล้วแล้วช่วยกดหน่อย Tiktok 1 ล้าน follower ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะพราว
ก็ขอบคุณมากนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคะอาจจะมี EP 2 ก็ได้ใครจะไปรู้
เราก็สร้างแรงบันดาลใจได้นะเกิดแบบอยากให้พราวทำอะไรอยากให้พี่มาถ่ายคลิปอะไรกับพราวอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ค่ะ
ก็คอมเมนต์มานะครับช่วงนี้โควิดครับตกงานกันทั้งคู่นะครับจะได้มีอะไรมาทำวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย